บ่วงร้ายพันธนาการรัก ตอนที่5การเค้นถามลดน้อยลงเมื่ออาหารเริ่มมาทยอยเสิร์ฟบนโต๊ะ หัวข้อสนทนาจึงเป็นการพูดคุยในช่วงที่ไม่ได้เจอกันไปโดยปริยาย ในกลุ่มเพื่อนของชายหนุ่มก็ไม่ได้ทำให้เตรนาอึดอัดแต่อย่างใด คงเพราะว่าพวกเขาหันมาชวนคุยไม่ได้ทำเหมือนว่าเธอนั้นเป็นคนนอก เดิมทีเธอเองก็ไม่ใช่คนที่มีสังคมมากนัก แต่พอรับใช้คุณนายพรพัฒน์ ต้องคอยตามไปในหลายๆที่ ก็พลอยทำให้เรียนรู้และซึมซับกับการเข้าหาผู้คนแปลกใหม่ หลังๆก็เลยไม่มีปัญหาในการทำความรู้จักกับคนอื่นเท่าไหร่นัก เธอทำความรู้จักกับหญิงสาวทั้งสอง คนหนึ่งชื่อว่าคนึงนิด ชื่อเล่นว่าพี่ดาว ส่วนอีกคนชื่อว่าสโรชา หรือว่าคุณเด่น คือคนที่เอ่ยปากถามเรื่องงานแต่งงานกับชนวีคนึงนิดเป็นแฟนกับสุวัฒน์หนึ่งในเพื่อนของชนวี เท่ากับว่า ผู้หญิงในกลุ่มของเพื่อนสามีนั้น มีเพียงคนเดียวซึ่งก็คือสโรชา อีก 3-4 เดือน พี่เปิดรีสอร์ทใหม่ที่ราชบุรีน่ะ แก้มอย่าลืมไปเที่ยวหานะ จริงเหรอคะ ตีรนาถามกลับด้วยความตื่นเต้น แก้มไม่เคยไปเที่ยวที่ราชบุรีเลยค่ะ มาสิมาสิเดี๋ยวพี่เป็นเจ้าบ้านพาเที่ยวเองคนึงนิดยิ้มกว้างที่คนอายุน้อยกว่ามีท่าทีสนใจไร้การเสแสร้ง ตอนกลางคืนเราก็ตั้งแคมป์หาอะไรทำอร่อยๆกินกัน อยากไปจังเลยค่ะ สาวน้อยว่าเสียงแผ่ว เธอไม่มีโอกาสได้ไปเที่ยวเล่นเหมือนกับคนอื่นเขาเท่าไหร่นัก ที่เคยไป ก็มีแต่ตามไปดูแลคุณนายพรพัฒน์เท่านั้น อีกอย่างถ้า 3-4 เดือนหน้าก็น่าจะตรงกับช่วงปิดภาคเรียนมหาวิทยาลัยพอดี ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวแก้มลองชวนคุณสนนะคะ ปัญหามันก็อยู่ที่ตรงนี้ต่างหากล่ะคนึงนิดพยักหน้ายิ้มรับก่อนจะหันไปทางหญิงสาวอีกคนแล้วเอ่ยปากชวน เด่นด้วยนะ ได้สิสโรชาที่นั่งเงียบมานานส่งยิ้มให้กัน แวบหนึ่งเจ้าตัวส่งสายตามองไปที่ตีรนา น้องแก้มทำงานอะไรเหรอ แก้มยังเรียนอยู่นะคะเหลืออีกไม่ถึงปีก็จะจบแล้ว ตีรนาตอบตามความจริงไม่คิดปิดบังอะไร ตอนนี้ก็ช่วยงานคุณสนที่ไร่ทั่วๆไปนะคะ หมายถึงก่อนหน้านี้น่ะ ก็ทำงานอยู่ที่ไร่อยู่แล้วใช่ไหมสโรชาหวนนึกถึงบางอย่างประกอบกับคำพูดของคนตรงหน้า ทำไมพี่ไม่เคยเห็นแก้มเลยล่ะ ตีรนาเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อยกับสิ่งที่สโรชาเอ่ยมานั้น เธอแปลได้ว่าอีกฝ่าย กำลังจะบอกว่าเมื่อก่อนไปที่ภูธาราบ่อยครั้งใช่ไหม คุยอะไรกันอยู่สาวๆ ปิติพัฒน์ส่งเสียงแทรกถือว่าเป็นการคั่นบทสนทนาในเวลาที่พอเหมาะพอเจาะพอดี ดาวกำลังชวนแก้มกับเด่นไปเที่ยวรีสอร์ทน่ะ ได้ทีคนึงนิดรีบเอ่ยปากชวนอีกคน ยอมรับว่าเมื่อครู่ ตัวเธอเองก็รู้สึกแปลกกับถ้อยคำของสโรชาเหมือนกัน แต่ดูเหมือนว่าตีรนาไม่ได้แสดงท่าทีไม่พอใจแต่อย่างใด หรือว่าบางทีเธออาจจะคิดมากไปเองก็ได้ ไอ้นนท์มันก็ชวนพอดี และคุณสนว่ายังไงคะคุณกล้า อยากรู้ว่าชนวีตกปากรับคำที่จะไปหรือเปล่า หากเขาไปเธอจะได้อ้อนวอนคอยบีบนวดทั้งไหล่และแขน เผื่อว่าชายหนุ่มจะใจดียอมให้ตามไปด้วย มันบอกว่าดูก่อนน่ะ คำตอบที่ปิติพัฒน์ให้นั้นมันดับความหวังเธอไปเกือบครึ่ง ชายหนุ่มว่าเสียงก้วหัวเราะแล้ววางมือบนศีรษะจับโครงเบาๆอยากไปละสิเราน่ะ อยากสิคะ นานๆทีแก้มจะได้เที่ยวนี่ ตีรนาตอบพลางย่นหน้าเล็กน้อย ไอ้สน มานี่ดิเมียมึงอยากไปเที่ยว เสียงตะโกนของปิติพัฒน์ ทำให้ชนวีลุกจากที่เดิมเดินมาหยุดอยู่ตรงหน้าภรรยาที่ทำสีหน้าพิลึกพิลือใส่กัน ว่าไง พ่อเลี้ยงหนุ่มถามพลางเลิกคิ้วขึ้น คือว่าพี่ดาวชวนไปรีสอร์ทนะคะ ตีรนาเกาะแขนคนเป็นสามีมองคนตัวโตตาปริบๆเราไปกันเถอะนะคะ ถ้าว่างก็จะไป ชนวีตอบครึ่งๆกลางๆนึกหมั่นไส้ยาตัวดีเหลือเกินที่ทำสีหน้าเหมือนเด็กน้อยอ้อนขอความรักจากคนอื่น ลืมไปเลยคนึงนิดโพล่งขึ้นมาเหมือนนึกอะไรบางอย่างออก หญิงสาวหันไปทางสโรชาที่เอาแต่นั่งนิ่ง เด่นต้องกลับบ้านวันไหน แล้วแบบนี้จะสะดวกหรือเปล่า เด่นคงอยู่ที่นี่อีกสักพักน่ะ ตอนนี้ยังไม่มีกำหนดกลับ สโรชาว่าแล้วระบายยิ้มออกมา ถ้าตกลงวันกันได้ ขอติดรถกล้าไปด้วยนะเด่นไม่กล้าขับรถระยะไกลน่ะ สาบานได้เลยว่าไม่ได้คิดไปเอง ตีรนาสัมผัสได้ถึงความตัดพ้อของสโรชา ทั้งทางน้ำเสียงรวมไปถึงแววตา แม้เจ้าตัวไม่ได้เมียงมองไปยังชนวีโดยตรงก็เถอะ สิ่งที่สโรชาทำอยู่นั้นให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าหญิงสาวกำลังแง่งอนผู้ชายที่ตัวเองแอบชอบ ส่วนชนวีน่ะเขาตีหน้าขรึมไม่หือไม่อือ เหมือนไม่รับรู้ถึงสิ่งที่อีกฝ่ายส่งไป แต่ข้อนี้นี่แหละที่น่าสงสัยที่สุดเพราะว่าชายหนุ่มนั้นเงียบเกินผิดปกติเหมือนกำลังควบคุมอาการบางอย่างไม่ให้หลุดไปจากที่ตัวเองกำหนดเอาไว้ พูดภาษาชาวบ้านก็คือเขานั้นกำลังแสดงละคร ไม่ว่าจะมองมุมไหนระหว่างชนวีกับสโรชาก็เหมือนคนที่เคยมีความสัมพันธ์กัน การกระทำของฝ่ายหญิงดูเป็นมิตรก็จริงแต่มีบางอย่างซ่อนไว้ภายใต้แววตาที่มองมา คล้ายจะผิดหวังก็ไม่ใช่ จะหึงหวงก็ไม่เชิง อาจจะเข้าทำนองที่ว่า เป็นมากเกินกว่าเพื่อนแต่ว่าไม่ถึงขั้นคนรัก หลังจบมื้อค่ำสโรชาเป็นฝ่ายขอตัวกลับไปก่อน ส่วนคนอื่นๆนั้นนั่งต่อกันอีกราวๆครึ่งชั่วโมงถึงจะแยกย้ายกัน ระหว่างเดินกลับ ชนวี ยกนิ้วชี้หน้า คล้ายกับว่ารู้อยู่ก่อนแล้วว่าจะโดนดักทางได้ จะว่าไป วันนี้ถือว่าตีรนาทำได้ดีกับหน้าที่เมีย ไม่ต้องถามขี้เกียจตอบ แฟนเก่าเหรอคะ หญิงสาวไม่ทนกับความอยากรู้อยากเห็นของตัวเอง แม้ใจจะฟันธงเกินครึ่งแต่ก็อยากรู้ความจริงจากชนวีอยู่ดี คนตัวโตเหลือบมองกันก่อนจะถอนหายใจเฮือกใหญ่ ไม่ใช่แฟน ไหนบอกขี้เกียจตอบไงคะ ตีรนาเอ่ยปากแซว ท่าทางความหลังระหว่างสโรชากับชายหนุ่มคงเป็นเรื่องหนักหนาสาหัสพอตัว ไม่อย่างนั้นเขาคงไม่เสียอาการให้เธอเห็นแบบนี้หรอกนะ ไม่มีใครสอนหรือไงว่าอย่าเถียงกับผู้ใหญ่ ชายหนุ่มมองตาขวางรู้สึกฉุนไม่น้อย บางทีผู้ใหญ่ก็ชอบโมเมว่าเด็กเถียง ทั้งที่ความจริงแล้วตัวเองตอบไม่ได้มากกว่าและก็ชอบโมโหกลบเกลื่อน เธอก็แค่พูดไปตามที่เห็น ทำไมคนที่ชอบอ้างว่าตัวเองเป็นผู้ใหญ่ถึงตีความว่าอีกฝ่ายเถียงล่ะ ชนวีฟังแล้วก็ได้แต่หัวเราะอยู่ในลำคอ ก่อนที่เขาจะพูดเสียงลอดไรฟัน จับหักคอเสียดีไหมเนี่ย คนตัวเล็กส่งยิ้มไปให้และก็รีบเบือนหน้าหนีไปอีกทาง ทว่าดวงตากลมกลับต้องหรี่ลง เมื่อเห็นบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล คุณสนคุณสน ทั้งเอ่ยเสียงเรียกทั้งเขย่าแขนเจ้าตัว นิ้วเรียวชี้ไปอย่างข้างหน้า มองเห็นใครคนหนึ่งอยู่ในชุดที่คุ้นตา นั่นคุณเด่นหรือเปล่าคะ ในตาคมเข้มเลื่อนมองจุดหมายปลายทางที่คนตัวเล็กบอก คันเร่งผ่อนลงโดยพลัน แม้ไม่อยากยอมรับแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า ต่อให้มองในระยะไกลหรือใกล้แค่ไหนเขาก็ยังจดจำได้แม่นว่า ผู้หญิงคนนั้นคือสโรชา ชนวีไม่ได้ตอบอะไรกลับมาแต่เลือกที่จะจอดต่อท้ายและลงจากรถโดยที่มีตีรนาเดินตามไปด้วย รถเป็นอะไร สน รอยยิ้มกว้างปรากฏขึ้นบนใบหน้าของสโรชา เมื่อเห็นว่าเป็นใครที่เดินเข้ามาช่วย เด่นก็ไม่รู้เหมือนกัน อยู่ๆมันก็ดับเอง ลองสตาร์ทหลายรอบแล้วมันก็ไม่ติดนะ ขอดูหน่อย คิ้วหนาย่นเข้าหากัน ก่อนก้าวเท้าไปข้างหน้ากระโปรงรถที่เปิดเอาไว้อยู่ก่อนแล้ว โดยที่มีตีรนาเปิดไฟฉายจากโทรศัพท์ให้อย่างรู้งาน เด่นกำลังหาคอนแทคช่างแถวนี้อยู่ จอดไว้ตรงนี้นี่แหละ คนตัวโตจัดการปิดฝากระโปรงรถลง ของพวกนี้ให้ช่างชำนาญมาดูคงจะดีกว่า เดี๋ยวให้คนมาดูให้ ชนวีเดินอ้อมไปยังประตูคนขับ เอื้อมมือคว้ากระเป๋าสะพายที่วางอยู่เบาะข้างคนขับ ยื่นให้กับเพื่อนสนิท ขึ้นรถสิ จะไปส่งที่บ้าน สโรชาเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อย ไม่กี่วินาทีต่อมา ใบหน้าหวานประดับไปด้วยรอยยิ้มแล้วก็รีบพยักหน้า ก่อนที่จะมองไปยังภรรยาของชนวี พลางก้มศีรษะลงเล็กน้อย ราวกับว่าเกรงอกเกรงใจเต็มประดา ก่อนที่สาวเจ้าจะหันไปหาหญิงสาวอีกคน พี่รบกวนด้วยนะคะน้องแก้ม ดีนะคะที่แก้มเห็นก่อน ไม่งั้นคุณสนขับเลยแน่ๆ ผู้หญิงอยู่คนเดียวท่ามกลางความมืดมิดแบบนี้มันอันตรายจะตายไป ตีรนายิ้มค้าง เพราะอีกฝ่ายไม่สนใจฟังคำพูดของเธอด้วยซ้ำไป ดวงตากลมโต พิศมองสโรชาที่เร่งฝีเท้าเพื่อเดินเคียบข้างชายหนุ่มไป คือว่าเด่นขอนั่งข้างหน้าได้ไหม สโรชายืนนิ่งขณะที่จับมือประตูด้านข้างคนขับเอาไว้ หญิงสาวมองเพื่อนตัวเองสลับกับมองตีรนาแล้วเอ่ยสำทับ พอดีถ้าไม่ได้ขับเองเด่นชอบเมารถ ตีรนายอมรับว่าตอนนี้ตัวเองกำลังเวอ สัญญาณบางอย่างร้องเตือนว่ามันมีบางอย่างผิดปกติ เธอไม่ใช่คนที่มองโลกสวยแต่มองจากความจริง บรรยากาศนั้นเงียบลงชั่วขณะ แต่สุดท้ายคนที่ตัดสินก็คือชนวี แก้มไปนั่งข้างหลังก็แล้วกัน สมองของตีรนากำลังประมวลผลกับสิ่งที่เกิดขึ้น ในตอนแรกบอกให้เธอรับแสดงบทบาทเมียให้เต็มที่ แต่พอคนที่เคยมีอดีตร่วมกันเอ่ยปากขอเพียงคำเดียว กลับไล่เมียอย่างเธอไปนั่งข้างหลัง ให้มันได้อย่างนี้สิ ขอโทษด้วยนะน้องแก้ม สโรชาแสดงสีหน้าเกรงใจ ไม่เป็นไรค่ะแก้มเข้าใจคนเมารถ โดยส่วนตัวเธอแล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะ หน้าที่ตัวเองขึ้นอยู่กับคำสั่งของผู้ว่าจ้างอย่างชนวีต่างหาก แต่รู้สึกตังหงิดอยู่ในใจเบาๆ ได้แต่หวังว่าคงไม่ใช่อย่างที่แอบคิดเอาไว้หรอกนะ พ่อเลี้ยงหนุ่มคงไม่อยากให้บรรยากาศภายในรถเงียบจนเกินไป ก็เลยเปิดเพลง ส่วนเธอนั้นได้แต่ลอบสังเกตอากัปกิริยาของทั้งคู่จากทางด้านหลัง ตอนที่สโรชารู้ว่าเธอกับชนวีแต่งงานกันแล้ว วูบหนึ่งเธอเห็นความเศร้าวาดผ่านดวงตาคู่นั้น บ่งบอกถึงความเสียใจได้เป็นอย่างดี มองดูเผินๆก็เหมือนเป็นการแอบรักเพื่อนสนิท แต่เหมือนจะไม่ใช่แบบนั้น เพราะทางสโรชาก็แต่งงานมีสามีเป็นตัวเป็นตนแล้วเช่นกัน คือว่า จู่ๆสโรชาก็เอ่ยขึ้น หลังจากที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวทำตัวเป็นควานหาอะไรบางอย่าง เตียรนาหรี่ตาลงรับรู้ได้ถึงความผิดปกติ โทษทีนะสน เหมือนว่าเด่นจะลืมกุญแจบ้านไว้ในรถน่ะ พ่อกับแม่ก็ไปงานบวชที่ต่างจังหวัด บุคคลที่สามอย่างเตียรนาถึงกับกรอกตาเป็นวงกลม จะวนกลับไปไหมล่ะ มันก็ไกลอยู่นะ นี่ก็ขับเลยมาจนจะถึงภูธาราอยู่แล้ว น้ำเสียงนั้นดูลังเลแต่ท้ายประโยคเตียรนาแน่ใจว่าเพื่อนของสามีทางนิตินัยวางแผนมาก่อนแล้ว ถ้าไม่ว่าอะไร ขอซุกหัวนอนที่ไร่สักคืนได้ไหม ตอนนี้เตียรนารู้สึกว่าตัวเองกลายเป็นก้างขวางคอยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน ขอถามเมียก่อนก็แล้วกันนะ ชนวีถามโดยมองกระจก แก้มว่าไง เตียรนายิ้มเย็น ได้ค่ะไม่มีปัญหา เป็นที่แน่ชัดเลยว่าเพื่อนสาวของชนวีประกาศตัวอย่างชัดเจนว่าต้องการเป็นปรปักษ์กับเธอ มันไม่มีหรอกนะเรื่องบังเอิญที่จะเหมาะเจาะขนาดนี้นะ เพิ่มเผลอกุญแจบ้านก็อยู่ที่เจ้าตัวนั่นแหละ ที่ผ่านมาเธอรับมือกับผู้หญิงของสามีมานักต่อนัก พวกร้ายๆแรงๆก็เจอมาหมดแล้ว แต่กับสโรชานั้นตีรนามองว่า มันน่าจะไม่ใช่คนที่ต่อก่อนด้วยง่ายๆแน่นอนณภูธารา กว่าจะถึงไร่ก็ป่าเข้าไปทุ่มครึ่งแล้ว อาจเพราะว่าชนวีไม่ได้สั่งให้รอ ทางป้าสุพรกับชมพู่คงกลับไปนอนที่ห้องพักของตัวเองแล้วดังนั้นคนที่ต้องเตรียมห้องให้กับแขกที่ไม่ได้รับเชิญจึงกลายเป็นหน้าที่ของเธอไปโดยปริยาย ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับบ่วงร้ายพันธนาการรักตอนที่ 5/1 เป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกคนชอบกันหรือเปล่าคะก็ต้องขอตัดจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะทุกคนก็มาลุ้นกันต่อไปนะคะว่าคุณสโรชาหรือว่าคุณเด่นเนี่ยจะมาดีหรือว่ามาร้ายกันแน่นะคะยังไงก็ขอฝากติดตามตอนต่อๆไปก็แล้วกันนะคะที่ต้องขอตัดจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก็เพราะว่ากลัวว่ามันจะจบเร็วเกินไปนะคะทุกคนสำหรับนิยายเรื่องนี้คือพอดีว่าต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่านิยายเนี่ยแทบจะหมดคลังแล้วนะคะก็แทบจะไม่มีให้อ่านอยู่แล้วนะคะก็ต้องขอแบ่งตอนไว้แบบนี้นะคะทุกคนหวังว่าจะเข้าใจแล้วกันนะคะส่วนตอนนี้เนี่ยถ้าอ่านผิดพลาดตรงไหนไปหรือว่าออกเสียงได้ไม่ดีพอยังไงก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะแล้วก็ฝากทุกคนนะคะคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนอ่านอย่างเราแล้วก็ทางนักเขียนด้วยนะคะยังไงก็เจอกันตอนหน้านะคะทุกคนขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับฟังมาโดยตลอดเลยค่ะอ้อใครที่เข้ามาฟังใหม่นะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามด้วยนะคะ